ครับ วันนี้สรรหาแต่จะแดกเราจะทำเมนูไก่ผัดพริกไทยดำนะครับ วัตถุดิบก็มีเท่านี้นะครับ ไก่ต้นหอม หัวหอม พริกไทยดำแล้วก็ เราใช้พริกหยวกแทนพริกหวานนะครับ ส่วนไก่นี่ก็แล้วแต่คนชอบครับ นิยมแบบไหนก็ใช้แบบนั้นครับ ส่วนหน้าอก เนื้อติดมันได้หมดครับ ต่อไปดูวิธีการทำครับ ครับตอนแรกตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็เจียวกระเทียมครับ ครับกระเทียมหอมก็ใส่ไก่ลงไปเลยครับ ครับแล้วต่อไปก็ โดนจนกว่าไก่จะสุกนะครับ ครับพอไก่เริ่มสุกก็จะใส่ หอมใหญ่ลงไปเลยครับ ครับแล้วก็ตามด้วยพริกไทยดำที่เราบดไว้ครับ ครับการปรุงรสก็ไม่มีอะไรครับผงปรุงรสน้ำตาลซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยก็ ใส่ครับ ครับปรุงรสจุดใจปากสุดท้ายก็พริกหยวกแล้วก็ต้นหอมครับ ครับผัดให้เข้ากันก็เป็นเสร็จครับ ไก่ผัดพริกไทยดำง่ายๆตามสไตล์บายสรรหาแต่แดก ลองตามดูครับรับรองอร่อยชัวร์